ลับมาดูเรื่องของสถานการณ์น้ำกันหน่อยนะครับ กรมชลประทานวางแผนการระบายน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมกับกักเก็บน้ำไว้เพื่อเตรียมสำหรับการเพาะปลูกในฤดูแล้งต่อไปครับ นายสุริยพลนุชอนงค์อธิบดีกรมชลประทานก็ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พร้อมกับประชุมติดตามสถานการณ์น้ำณห้องประชุมโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเจ้าเจ็ดบางยี่หน อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ โดยอธิบดีกรมชลประทานก็บอกนะครับว่าสถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเจ้าเจ็ดบางยี่หน ปัจจุบันมีอัตราการรับน้ำเข้าพื้นที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสี่หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อัตราการระบายน้ำลงคลองพระยาบรรลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสามหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และได้ควบคุมระดับน้ำในคลองสายหลักให้ใกล้เคียงกับระดับน้ำสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยหลังจากนี้นะครับก็จะมีการปรับการระบายน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำจากพื้นที่ตอนบน แต่ว่าจะยังคงน้ำไว้ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อให้เกษตรกรได้เตรียมแปลงทำนาในช่วงฤดูแล้งที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยครับ